เงือกให้มันออกคำว่าเงือก
ย้อนความจำใจ พระอภัยมณีต้องเลือกให้บุญพลาได้คู่นางเงือกบ่เลือกความทางเคียงเจ้าอยากใจ พี่เสื้อสมุทรน้องลาเจ้าแปลงเป็นคนคือใดจังใด มาตัวบอกอายคำในทำไงสิขอปันใจให้นางเงือกน้อย
น้อยได้อยู่
น้ำตา พังย้อย
เดี๋ยว มิวมิวไม่ใช่ปัญหาของมิวท่อนมิวไม่ใช่ปัญหา น้อยเนี่ยมันคล้ายๆกันกับเงือกไหม อ่าพี่คำแคนน้อยกับเงือกคล้ายๆกัน
ให้นางเงือกน้อย
เออได้คำนี้ได้แต่เงือกยังไม่ได้เงือก ให้บุญพลาได้คู่นางเงือก
แต่เวลาจับร้องได้นะแต่เวลาเอาออกแล้ว
นางเงือก
ให้บุญพลาได้คู่นางเงือก
เข้มแป๊ด เออ กับขังในเห็นไหมเราในคำว่าขังใน อ่ะ นี่ไง
เมื่อย
เมื่อกี้ตอนเปิดวงพ่อไม่ได้สแกนตรวจทานไงพอดีไปฟังมาแล้วก็ ให้มันดีที่สุดนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวขอพระอภัยมณีของ
เธอลองเอ็นอกดูล่ะ เอ็นอกออก
ของฟ้าใสอ่ะ
มันจะหายเหนื่อย
ค่ะ
อ่ะลองให้พ่อฟังอาจารย์ยงคีย์บอร์ดมาพระอภัยมณ
มันจะแบบ อย่างเงี้ยยืนตรงแล้วก็เอ็นอกีเพราะว่ามันต่ำเธอจะต้องแบบ
พระอภัยมณีน้องสิขอห่วมทางกับเจ้าพี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอแค่เงาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปา
อ่ะโอเค พอได้แต่ให้อยากให้สวยกว่านี้ อยากให้ว่าสวยว่างามกว่านี้ปิดข้ามไปมันชัดเจนกว่านี้ พระอภัยมณี กับเจ้า กับเจ้า เนี่ยกับเจ้าเจ้าให้มันชัดๆ
น้องสิขอห่วมทางกับเจ้า
เออ แล้วค่อยข้ามไปให้เจ้าชัดๆแล้วค่อยข้ามไปคำใหม่ ต่อต่อดิ
พระอภัยมณีน้องสิขอห่วมทางกับเจ้าพี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอแค่เงาพระอภัยมณี
เยี่ยม
สิบ่ทิมบ่ปาสิหักบ่ลาจากใจที่มีเหลือของอีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลีคนไข้ของน้อง
ไปต่อไป เยี่ยม อ่าประมาณนี้แหละลูก แบบนี้แหละนี่นะโอเคเลยอ่ะขอภาพรวมเลยครับบัดนี้ ขอภาพรวมครับ คีย์มันต่ำผักห้องเสียงเจ้าของนะครับแค่นั้นลูกเพราะว่าคีย์มันต่ำลงทั้งคีย์เสียงผู้ชายมันต้องถอดลงจะหน่อย ผักห้องเสียงตัวเองไงมันอยู่ในในกรอบของ ของคีย์นี่
ความจำใจ พระอภัยมณีต้องลืม ให้บุญพลาได้คู่นางเงือกบ่เหลือความทางเคียงเจ้าอยากไง พี่เสือสมุทรน้องลาเจ้าแปลงเป็นคนคิดได้จังใด มาตัวบักอายข้างในทำไง ให้นางเงือกน้อย
น้ำตาพังย้อยไอทิมลูกน้อยกับเมียน้อพี่ถึงหากเขาอยู่กินมานานปีแต่มาเมื่อนี้สายนั้นขาดชอยน้องเป็นนางยักษ์ไอายเลยบ่ฮักมันแทบบ่คอยความหักพังสิ้นดินตายอายถอยความฝันหลุดลอยเมื่ออายจากนี้ พระอภัยมณี น้องสิขอห่วมทางกับเจ้าพี่เสือสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอเคียงเงาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิหักบ่ลาจากใจที่มีเนื้อของอีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลีคนไข้ ของน้อง
สีฮักให้มันถึงสีฮักสีฮักสีลาฮักให้มันแตะตัวโน้ตลูก
สิบ่ทิมบ่ปาสิหาบ่ลา
อ่า
จากใจที่มีเนื้อของอีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลีคนไข้ของน้อง สิบ่ทิมบ่ปาสิหาบ่ลาจากใจที่ มี
นี่ละ
ของอายจนชั่วชีวิตอายคนดีคนไข้ของน้อง สิบ่ทิมบ่ปาสิหักบ่ลาจากใจที่มีเนื้อของอีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลี คนไข้ ของน้อง
ความจำใจ พระอภัยมณีต้องเล ให้บุญพลาได้คู่นางเงือกบ่เลือกความทางเคียงเจ้าอยากใหญ่ พี่เสือสมุทรน้องลาเจ้าแปลงเป็นคนคิดได้จังใด มาตัวบักอายครั้งนั้นทำไง ให้นางเงือกน้อย
น้ำตาพังย้อยไอ้ทิมลูกน้อยกับเมียน้อพี่ถึงหากเขาอยู่กินมานานปี แต่มาเมื่อนี้สายแนนขาดจอยน้องเป็นหยังยังไอเลยบ่ฮักมันเจ็บบ่คอยความหักพังสิ้นดินอายอายถอยความฝันหลุดลอยเมื่ออายจากนี้ พระอภัยมณี น้องสิขอห่วงทางกับเจ้าพี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า สิขอแค่เงาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจที่มีเงือกขอมีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลี คนไข้ ของน้อง
คีย์คือได้แล้วแหละตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ทำยังไงให้มัน smooth ในการร้อง สิ
สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจที่ มี
เริ่มจากต่ำๆไปหาสูงลูก
เงือกขอมีอายจนชั่วชีวิตหักอายอีหลีคนไข้ของน้อง
สิ ให้มันออกเข้ามาฮะสิ
สิฮักบ่ลาจากใจที่มีสิบ่ทิมบ่ปา สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจที่มีเงือกขอมีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลีคนไข้
พี่ก้อยขอเชิญพี่ก้อยหน่อย
ของน้อง
เชิญพี่ก้อยขึ้นร้องบนเวที ท่อนนี้